ครับมาแล้วครับนะ Toyota Fortuner ครับนะใครเป็นสาวก Fortuner ห้ามพลาดครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด V ครับนะปี สองพันสิบแปด ครับนะ เลขไมล์แค่แสนหนึ่งหมื่นครับนะ ตัวนี้ขับ สอง นะครับนะ แล้วก็ราคาที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน สามารถฟรีดาวน์ผ่อนไปสี่งวดได้ครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน อ่าสวยๆอย่างนี้หายากครับนะ มาแล้วครับนะเครื่อง สองจุดแปด ใครเป็นสาวก ppv นะ ห้ามพลาดครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพนะ เรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านเลย ผลอนุมัติผ่านแล้วส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับนะ รอรับอยู่บ้านครับนะ เหนือออกตกใต้ผมส่งหมดครับนะ แม้กระทั่งอีสานส่งมาแล้วครับนะ นี่ครับนะ สวยๆอย่างนี้เลย ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกับผมอยู่นะครับนะแมนน้อยเพชรยนต์นะ คนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับนะ วันนี้ก็อยู่ในช่องของผมครับนะ ช่องนี้ก็จะสามารถแบบว่าดูกันแบบชัดๆ แบบ แปด เค ได้เลยนะ ผมพูดเล่นครับนะ ไม่ใช่ แปด เค นะ ก็ดูแบบแบบ เอช ดี ได้เลยนะครับนะ คมๆนะ ลูกค้าซื้อรถกับผมนะเห็นรถตัวจริงหลายท่านแล้วนะ ผมส่งนี้แบบเออผมมีเลยนะ ส่งอ่าเชียงใหม่นะ ส่งภาคใต้ชุมพรภูเก็ตอย่างเงี้ยส่งมาแล้วครับนะ ส่งรถสไลด์ให้ด้วยอ่าไว้ใจเพชรยนต์ได้ครับนะ ติดหนึ่งในสามของประเทศครับนะ เรื่องคุณภาพรถเกรด A นี่ต้องไว้ใจเพชรยนต์ครับนะ แล้วก็ไว้ใจแมนน้อยให้แมนน้อยดูแลบอกเลยว่าดูแลเองทุกเคสครับนะ ประสบการณ์ไฟแนนซ์นี่เหนือๆอยู่แล้วครับนะ ดอกเบี้ยพิเศษต่ำสุดของเราอยู่นี่ สองจุดสามเก้า นะ ชนป้ายแดงไปเลย เรามีให้เหมือนกันนะ ส่วนดอกเบี้ยนะ ผมคิดเป็นดอกเบี้ยปกติให้คันนี้นะ เพราะว่าเครดิตลูกค้าผมไม่รู้ว่าลูกค้าเครดิตขนาดไหน จะ เอ เอ หรือ อี อี หรือจะ เอฟ เอฟ นะ ต้องมาเช็คเครดิตถึงจะรู้นะว่าลูกค้าจะได้ดอกเบี้ยขนาดไหน ดอกเบี้ยพิเศษหรือดอกเบี้ยปกติ คันนี้ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับนะ ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นหกพัน ผมคิดเป็นดอกเบี้ยปกติให้นะ ผมคิดเป็นดอกเบี้ยปกติให้ แต่ใครเครดิตดีนะ คิดว่าตัวเองเครดิตดีมาหาผมเลย รับดอกเบี้ยไปเลย สองจุดสามเก้า ค่างวดถูกลงแน่พันกว่าบาทนะนะ สวยๆอย่างนี้ครับนะ หายากครับนะ ผมก็เป็นสาวก Fortuner เหมือนกัน นี่นะ รถผม นี่นะ รถผมนะ ผมเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ปี สองพันสิบแปด นะ ผมก็เป็นสาวก Fortuner เหมือนกันนะครับนะ ใครอยากได้แค่ติดต่อมาครับนะ คันนี้เป็นตัว สองจุดแปด V ขับ สอง ครับนะ ราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะ ไม่แค่แสนหนึ่งหมื่นนะครับนะ โอเค ไม่พร่ำเพรื่อแล้วครับนะ มาดูกันเลยนะครับนะ เอาด้านล่างก่อนเลยนะกันนะครับ ล้อแม็กสวยๆนะ ขอบ สิบแปด เป็นดิสหน้า ดิสหลังแล้วเรียบร้อยครับนะ สวยไหม ผมว่าสวยนะ ล้อนี่สวยมากนะ อ่า แล้วก็ล้อแม็กปัดเงาแล้วเรียบร้อย เป็นสีทูโทนเป็นของแท้นะ ยางปี ยี่สิบสาม ครับนะ สัปดาห์ที่ แปด ปี ยี่สิบสาม ดอกยางสามารถใช้งานได้อีกยาว ตัวหนังสือยังคมกริบอยู่เลย ภายในซุ้มล้อครับนะ นี่คือรถ ppv ครับนะ อ่านะหัวน็อตคมกริบการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบตัวซุ้มล้อสวยๆอย่างนี้หายากครับนะแกประหว่างกันชนกับด้านหน้าครับนะไม่มีอ้าแน่นอน ตัวด้านในครับนะ Bright Beam แอล อี ดี ครับนะโปรเจคเตอร์ครับพร้อมกับตัว Daytime แอล อี ดี ห้า ดวงเรียงกันสวยๆด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้แล้วครับนะพร้อมกับคิ้วโครเมียมนะตัวกระจังครับนะลงโครเมียมสามชั้นครับนะเป็นตัวตะแกรงระบายความร้อนของหม้อน้ำนะหม้อน้ำบอกเลยว่าใหญ่มากนะครับนะตัวนี้บอกเลยว่าสวยๆนะครับนี่นะไม่มีชนหนักมาแน่นอนครับนะผมวารันตีได้เลยครับนะที่นี่คันรถเกรด A ครับนะประสบการณ์ทีมจัดซื้อนี่สามสิบปีแล้วก็ตัวเพชรยนต์นี่เปิดมาทำการมาอ่ายี่สิบสี่ ปีนะครับนะด้วยที่ตัวเองนะผมท้าเลยนะแถวเสรีไทยนะครับนะมีเต็นท์เดียวครับนะที่ซื้อที่ตัวเองครับนะเราไม่หนีไปไหนแน่นอนนะครับนะเกือบประมาณเกือบห้าสิบไร่นะอ่าแล้วก็มีรถมีมากให้เลือกกว่าอ่า อ่าห้าร้อยคันนะครับนะเฉพาะตัว ppv suv เนี่ยรวมกันประมาณประมาณห้าสิบกว่าคันนะเยอะนะครับนะตัว Black Top ตัว Legender ตัว Leader นะมีหมด ที อาร์ ดี เรามีหมดนะแต่ตัวนี้ผมว่าสีสวยเอามาถ่ายทำให้ได้ดูกันนะครับนะก็ตัวกระจกครับนะไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกครับนะแล้วก็ตัวล้อแม็กนี่เลยนะสวยๆหมักปักเงาทั้งสวยทั้งสี่ล้อนะไม่เคยเห็นล้อแม็กสวยๆอย่างนี้มาก่อนครับนะสวยๆทั้งสี่ล้ออย่างนี้หายากคันนี้เพิ่งเข้ามานะเพิ่งเข้ามา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับนะตอนผมซื้อ Fortuner คันนี้นะรู้ไหมผมเงินเดือนเท่าไหร่ ผมเงินเดือนแค่ หมื่นหกพัน เองนะผมซื้อ Fortuner ได้นะแต่ โอ ที ผมเยอะ โอ ที ผมเป็นหมื่นเลยนะครับนะตอนนั้นเงื่อนเงื่อนไขไฟแนนซ์ง่ายนะแต่ตอนนี้บอกเลยว่าก็ไม่ถือว่ายากนะไม่ถือว่ายากเดี๋ยวผมจัดการให้นะในส่วนนี้ผมมีประสบการณ์อยู่เรื่องทำไฟแนนซ์นะอ่าสันเหลี่ยมคมๆครับรอยลักยิ้มแทบไม่มีเลยคันนี้สีสวยนะครับนะมือจับเป็นโครเมียมกระจกปรับไฟฟ้าไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะด้านหลังนะนี่เลยนะ สองจุดแปด นะ สองจุดแปด มีมาให้ครับนะตัวโคมไฟสวยๆอ่าเป็นแบบกรายนิ่งนะสวยๆไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอกไม่มีรอยไอน้ำนะโครเมียมเขียนคำว่า Fortuner ครับนะป้ายทะเบียนสวยด้วยแปดกบครับนะห้าเจ็ดหนึ่งห้าเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับนะในส่วนของตัวกล้องมองหลังนี่เลยนะตัวเลนใสๆครับนะสปอยเลอร์ด้านบนสวยๆด้านบนอาจจะมีฝุ่นนิดหน่อยนะแต่ถือว่าโอเคนะถือว่าโอเคนะแล้วก็ตัวกระจกนี้ของแท้ของ Toyota อยู่แล้วผมเดินผมเดินดูให้รอบคันแล้วแหละนะของแท้อยู่แล้วไม่ใช่ว่าแตกแล้วเอาที่อื่นมาใส่นะไม่ใช่แน่นอนมาในส่วนของด้านล่างครับนั้นล้ออะไหล่ยังไม่เคยแตะถนนเลยนะดูจากหนวดยางครับนะนี่ครับนะหนวดยางยังอยู่ครบครับนะแล้วก็ตัวล้อนะสวยๆนะภายในด้านล่างครับนะแจ่มไหมผมว่าแจ่มนะสวยแบบนี้หายากนะแล้วก็เป็นระบบ เปิดออโต้แล้วเรียบร้อยนะพร้อมระบบโช้คไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะอืม คันนี้ก็แจ่มๆสีสวยครับนะเบาะแถวที่สามนะนี่มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะสภาพกำมะหยี่ครับนะสีสวยนี่เลยนะคุณแมนคุณพูดคำว่าสีสวยเยอะจังนะผมฟังแล้วผม ไม่ชอบเลยนะก็สวยจริงๆนะครับนะ <laughs> นี่นะสามารถพับได้เอาขึ้นมาแขวนได้นะเอาขึ้นมาแขวนได้ก็เป็นสไตล์ของ Toyota นะเป็นสไตล์ของ Fortuner อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนตัวใหม่ก็แขวนเหมือนเดิมนะครับนะก็ถือว่าโอเคทำมาสวยมีแถวที่สามให้แล้วเรียบร้อยนะพร้อมกับช่องแอร์นะมีแอร์สามแถวครับนะหนึ่ง สอง สามครับเป็นรถ ppv นะ ถ้าถ้า ppv แตกต่างจาก suv ยังไง โครงสร้างของเขาเป็นกระบะนะเป็นกระบะคือแบบแบบไปลุยไป offroad ได้เลยอย่างนี้เลยนะคือโครงสร้างนี้แน่นๆอยู่แล้วรถเจ็ดที่นั่งสามแถวนะแล้วก็ตัวฝากระโปรงนะหัวน็อตตัวโช้คครับนะคมๆแบบนี้เลยจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบนะหัวน็อตนี่ไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอนทั้งสองฝั่ง ผมให้ดูก่อนนี่ทั้งสองฝั่งจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบนะ หัวนี่ก็บอกโช้คนะโช้คไฟฟ้า นะใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับนะตัวซีลตัวยูคับตัวอะไรต่างๆนะไม่มีการสึกหรอครับนะไม่มีรอยคราบน้ำมันไฮดรอลิก สภาพแจ่มๆอย่างนี้หายากครับนะให้ดูอย่างนี้ก่อน ร่องการใช้งานซิลิโคนนะมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับนะเอาเล็บจิกดูได้แต่อย่าไปจิกแรงนะมันจะเป็นรอยเล็บนะแต่ถ้าเป็นแข็งๆมา ให้คิดไว้เสมอว่าคันนั้นเอาฝากระโปรงไปทำใหม่นะ วิธีดูดูอย่างนี้ครับนะแล้วก็สามารถกดปิดได้นะครับนะ ระบบการหนีบแล้วเรียบร้อยมีมาให้แล้วนะระบบการหนีบมีมาให้แล้วครับนะแล้วก็สันเหลี่ยมของฝั่งขวาครับนะให้ดูแสงที่กระทบกับตัวรถนี่เงาสุดเลยนะครับนะมือจับลงโครเมียมนะคิ้วโครเมียมรอบคันนะมีมาให้แล้วนะ นี่เลยนะโครเมียมรอบคันสันเหลี่ยมคมๆอย่าไปดูเยอะนะครับนะอย่าบาดตาบาดใจนะครับนะอ่าใครอยากตัดสดผมมีข้อเสนอพิเศษให้นะมาได้ครับนะก็สีสวย ล้อสีสวยทั้งสี่ล้อผมไม่เคยเห็นล้อแม็กสวยขนาดนี้มาทั้งสี่ล้อนะนานๆจะมีเข้ามาทีนะไม่มีรอยปีนฟุตบาทเลยเจ้าของเก่าดูแลรถดีมากครับนะแล้วก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลัง ผมให้ดูก่อน ตัวเบาะโอ้โหโคตรสวยนะ โคตรสวยนะเบาะสีน้ำตาลไล่ด้วยด้ายสีขาวนะ จะออกขาวก็ไม่ใช่นะจะออกเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะครับนะก็ถือว่าโอเคถือว่าสวยตัวเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวเลยนะแน่นๆครับนะแล้วก็ด้านหลังครับมีช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์ให้นะ อ่าแล้วก็ในช่องของไฟบ้านครับนะ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ วัตต์ไอ้สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะให้มาหนึ่งร้อย วัตต์ถือว่าโอเคพรมสวยๆนะ คันนี้ด้านบนก็มีช่องปรับระบบปรับแอร์นะเป็นแบบ อ่าออโต้ได้ด้วยนะแบบดิจิตอลโชว์ให้ด้วยนะ อ่ามีแอร์แถวที่สองให้แล้วก็ถือว่าโอเคถือว่าสวยๆนะครับนะคานบี คานบีบานพับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับก็อยู่ในสภาพดีเหมือนกันนะครับนะ ถือว่าโอเคบานพับ หูช้างนะไม่มีการสึกหรอนะ ตัวกันเปิดจากภายในสามารถใช้งานได้ปกตินะสันเหลี่ยมประตูคมๆนะซิลิโคนนะร่องการใช้งานนะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะอ่านะตัวยางนะไม่มีการเสื่อมสภาพนะ ไม่มีการฉีกขาดแน่นอน เอาไหนๆก็ได้ดึงแล้วนะ ผมขอดึงให้ดูแล้วกัน นะ นี่ครับนะ จุดเม็ดอาร์คอยู่ครบครับนะ สีเดียวกันกับตัวรถนะ สีสวยไหม สวยนะ ต้องเก็บให้ลูกเก็บเดี๋ยวช่างด่า ไม่เป็นไร เพื่อลูกค้านะยอมโดนด่า โอเค มาฟิล์มนะ ฟิล์มเป็นของลามิน่าครับนะ เป็นของลามิน่าของแท้ครับนะ มาในขนาด สี่สิบ สี่สิบกำลังพอดีนะขับตอนกลางคืนสบายตาปลอดภัยด้วยนะ ไม่หนาเกินไปไม่บางเกินไปกำลังพอดีนะ สี่สิบ เนี้ย แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ครับนะเป็น soft touch นะไล่ตะเข็บสีขาว หน้าต่างประตูนะทั้ง สี่ ประตูเป็นออโต้หมดแล้วครับนะ central lock ให้แล้วเรียบร้อยนะ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะ สวยนะ ผมว่าสวยนะ นี่เลยสันเหลี่ยมประตู นะสวยๆไม่จำเป็นต้องมาดูรถตัวจริงครับนะ ดูผ่านคลิปก็โอเคเลยนะครับนะ แล้วก็คาน A นะ ผมให้ดูก่อนนี่ครับนะ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมนะ ตัวเบาะหน้าคู่ครับนะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้แล้วครับนะ แล้วก็หัวน็อตของคาน B สวยๆนะ นี่เบาะปรับไฟฟ้านะ ระบบปรับระบบไฟฟ้าเขาดีมากนะ ระบบไฟฟ้าเขาดีมาก นะครับนะ ก็ถือว่าโอเคนะอ่าถือว่าโอเคเลย แล้วก็มาในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะ ตรงนี้สามารถเพิ่มเสียง ไม่ใช่ ตรงนี้สามารถควบคุมหน้าจอแสดงผลข้อมูลได้ Cruise Control ล็อกความเร็วได้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งซ้ายจะเป็นการควบคุมของหน้าจอ touch screen นะขนาด เจ็ด นิ้ว มี Paddle Shift ให้แล้วเรียบร้อยนะ ใครอยากเล่นโหมดสปอร์ตเล่นโหมด manual นะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ถือว่าโอเค ตรงนี้ก็ในส่วนของ Energy Start Stop ครับนะ มีมาให้ เปิดประตูด้านหลังนะ เปิดฝาท้ายด้านหลังจากคนขับมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันนะครับนะ อ่า มา ก่อนจะเข้าด้านในเรามาดูคอนโซลตรงกลางก่อนนะ ถือว่าโอเคเลย มีโหมดกันล้อฟรีให้นะ แล้วก็โหมดอ่า auto start นะอ่าสำหรับจอดรถนะอ่ากด on off ได้ โหมด eco อ่า eco mode นะ power mode มีมาให้แล้วเรียบร้อย โหมดพวกนี้คืออะไรนะ เพิ่มอัตราการเร่งนะ ถ้าเป็นตัว power นะอ่าแรงแรงบิดเขาจะเพิ่มขึ้นนะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอก็เป็นหน้าจอแท้จาก Toyota ขออนุญาตเข้าด้านในแล้วกันนะครับนะ อืม อึ๊บ มาสตาร์ทรถครับนะเหยียบเบรกสตาร์ทรถครับ อ่านะ โอเค หน้าจอแสดงเลขไมล์ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรครับนะ ให้มา หกพัน รอบต่อนาที แล้วก็ตัว top speed ของเขาอยู่ที่ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือว่าโอเคนะ ถือว่าสวยๆเลยนะ คอนโซลด้านหน้านะ นี่ครับ ไม่มีรอยของแดดเลียเลย หน้าจอ touch screen ครับนะ มี memory card ให้แล้วเรียบร้อยนะ มี navigator ให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ในส่วนของแอปต่างๆ นี่เลยนะ มีมาให้นะบลูทูธได้ เอช ดี เอ็ม ไอ นะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ มีอะไรบ้าง เอช ดี เอ็ม ไอ ถูกตัดการเชื่อมต่อนะอ๋อแสดงว่าคนเก่าเขามีการเชื่อมต่อไว้อยู่นะ ก็มีให้นะ ถือว่าโอเคนะ มีเครื่องเสียงเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะ อ่า ก็นี่นะ มี media มีอะไรให้ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มา ตรงนี้ที่วางแก้วครับนะ มีมาให้นะ หมวดควบคุม เกียร์ขั้นบันไดสไตล์ toyota อยู่แล้วนะครับนะ ตรงนี้ Light Emergency ใช้งานง่ายสะดวกนะ นี่นะ สีสวย แล้วก็ในส่วนของนี้นะ อ่า cool box ครับ นะ ช่องรักษาความเย็นนะ ไม่ใช่ตู้เย็นนะ เป็นการรักษาความเย็นเฉยๆนะครับนะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้สำเนามีให้ อุปกรณ์คู่มือมีให้ครบ book service มีให้ครบนะ ก็โอเคนะ แอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งนะ มีมาให้แล้ว ตัวเบาะด้านหน้าทรงสปอร์ตเข้ารูปรับสรีระแล้วเรียบร้อยนั่งสบายแน่นอนนะครับนะ ที่เก็บของโอเคนะกว้างๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ ให้ดูสภาพด้านหลังนะ ขับแล้วดูหล่อครับนะ ผมก็หล่อเหมือนกันนะ เพราะผมขับ Fortuner อยู่ <laughs> ขี้คุยใช่ไหมขี้คุย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันครับ ครับมาในส่วนของฝากระโปรงนะ ให้ดูก่อนเลยนะระดับแรกครับนะ ให้ดูว่าต้องเป็นของแท้จาก toyota ครับนะ ต้องตีตา toyota มาแบบนี้ครับ คมๆแบบนี้นะ แล้วก็ตัวหัวน็อตครับไม่เคยโดนประแจแตะมาแน่นอน ทั้งบนและล่างนะ ให้ดูก่อนนี่ครับนะ สันเหลี่ยมนะ อ่า ตรงตรงนี้เขาทำไว้อะไรนะ ตรงนี้เขาทำไว้อะไร เป็นความปลอดภัยของเขานะ เวลาโดนชนหนักฝากระโปรงจะไม่กระแทกเข้าไปหาคนนะ เขาจะพับ อ่าเขามี เขามีอ่าความปลอดภัยมีมาดี เวลาโดนชนหนักเงี้ย ฝากระโปรงจะไม่ทะลุเข้าไปหาคนขับหรือคนนั่งข้างอยู่ ฝากระโปรงเขาจะพับลงนะ นะ ถือว่าโอเคนะครับนะ อ่า ผมเพิ่งไปหาความรู้มาก็เอาความรู้มาให้ลูกค้าได้ดูได้ฟังด้วยนะครับนะ จุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบครับนะ สวยๆนะครับนะ แผ่นกันความร้อนขึ้นขี้เกลือนิดนึง เดี๋ยวผมทำความสะอาดให้ บอกเลยว่าสภาพป้ายแดงแน่นอนถ้าผมทำความสะอาดให้ เรามีการ คิว ซี ทั้งหมด สาม รอบนะครับนะ นี่ครับการเก็บท่อของเหลวนะ ท่อสายไฟต่างๆครับนะแบตเตอรี่เกินปีครึ่งเปลี่ยนให้ครับนะ ไม่จำเป็นต้องรอ สอง ปีครับนะ ค่า ซี ซี เอ ไม่ได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานเปลี่ยนให้เหมือนกันคานหน้าหม้อน้ำครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับหัวน็อตนี่คมกริบตัวกิบตัวกิบนี้นะ ไม่เคยโดนไขควงแงะแน่นอนนี่ครับนะ การเก็บท่อของเหลว สวยๆนะประเก็นไม่มีการเสื่อมสภาพ ไม่มีรอยคราบน้ำมันเครื่องนะ โอ้โหนะแจ่มๆอย่างนี้หายากครับ สี่สูบสิบหกวาล์วครับนะ ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าครับนะ เป็นเครื่องดีเซลนะ สองจุดแปด ลิตรครับนะ ถือว่าโอเคนะ สองจุดแปด ลิตรขับ สอง นะ คันนี้ใครอยากได้แค่ติดต่อมานะครับนะ ขอย้ำอีกทีเลขไมล์แค่แสนหนึ่งหมื่นครับนะ ผมว่ากำลังพอดีกับปี สองพันสิบแปด นะ แล้วก็ในส่วนของราคา แปดแสนแป ดหมื่นเก้าพัน นะ ฟรีดาวน์ได้ครับผ่อน หมื่นหกพัน ใครอยากได้ติดต่อมา ในส่วนสุดท้ายนี้ครับนะก่อนลาจากกันครับนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับนะจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆสวยๆแบบนี้ครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้แมนน้อยก็สวัสดีครับ